พี่น้องที่รักครับ คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลในพันธสัญญาเดิม เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือคริสเตียนเราทุกคนในพันธสัญญาใหม่นะครับ คือว่าเมื่อชาวฮีบรูเชื่อในโมเสส พวกเขาก็ได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของฟาโรห์ และความทุกข์ยากจากการถูกกดขี่บังคับ มันก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ เมื่อคุณเชื่อในพระเยซู คุณก็ได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของซาตาน และความทุกข์ที่เกิดจากผลร้ายของบาปทุกอย่าง พี่น้องครับ เมื่อชาวฮีบรูหลุดพ้นออกมาจากการควบคุมของอียิปต์ เข้าไปในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาก็ได้รับพระพรนานาประการ ซึ่งเป็นพระพร step แรกนะครับ คือพระพรที่มาทางพระคุณของพระเจ้าที่ให้พวกเขาเปล่าๆ โดยที่พวกเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย พระองค์ได้ใช้โมเสสไปปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นทาส และ ตัวตนเก่าของพวกเขาที่เคยเป็นทาส ก็ตายไปแล้วก็ได้รับตัวตนใหม่ที่เป็นอิสระ ส่วนพระพรนานาประการใน step ที่2นั่นก็คือ พระเจ้าได้มาสถิตอยู่กับพวกเขาตลอดการเดินทางในถิ่นทุรกันดารนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเขา3 ล้านคน คือ มีมานาประจำวันมาให้กินทุกวันในทะเลทราย และพวกเขาก็ไม่ขัดสนในสิ่งใด พระเจ้าได้ทรงนำพวกเขาด้วยเสาเมฆเสาเพลิง เพื่อที่จะไปถึงดินแดนแห่งพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์ในคานาอัน ซึ่งพวกเขาก็จะต้องเชื่อฟังตามการทรงนำไปตลอดทาง ก้าวต่อก้าวไปกับพระเจ้าวันต่อวัน และรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยทัศนคติไปด้วย พวกเขาจึงจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าคานาอัน และได้รับความอุดมสมบูรณ์ตามพระสัญญานะครับ สำหรับคริสเตียนเราก็คล้ายกันนะครับ เมื่อคุณรับเชื่อพระเยซูคริสต์คุณก็ได้รับพระพรนานาประการ ใน step แรกจากกางเขนทันทีเลยนะครับ คือคุณได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของบาปและซาตาน คุณได้เป็นบุตรของพระเจ้าถูกย้ายมาอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์ ตัวตนเก่าที่เคยเป็นทาสของบาปก็ตายไป และถ้าคุณติดตามฟังคลิปในซีรีส์นี้ไปจนจบ คุณก็จะรู้ว่ามีพระพรนานาประการใน step แรกอะไรบ้าง และถ้าคุณฟังแล้วรับเอาทั้งหมดไว้ด้วยความเชื่อ คุณก็จะมีตัวตนใหม่ที่ถูกสร้างใหม่ คือตัวตนใหม่ในพระคริสต์นะครับ แต่คุณจะต้องไม่หยุดแค่นี้นะครับ คุณจะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะรับพระพรนานาประการใน step ที่ 2 ด้วยนะครับ พระพรนานาประการใน step ที่ 2 ก็คือ พระเจ้าจะมาสถิตอยู่กับคุณโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็นำทางชีวิตคุณ ถ้าคุณแสวงหาพระเจ้าก่อนโดยอุทิศเวลาเฝ้าเดี่ยว เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์เพื่อฝึกฟังพระสุรเสียงของพระองค์ มีสามัคคีธรรมกับผู้เชื่ออื่นๆ โดยเข้ากลุ่มเซลล์เข้าโบสถ์สม่ำเสมอ แล้วก็ฝึกฝนงานรับใช้ คุณก็จะได้รับการเลี้ยงดูได้รับมานาประจำวันไม่ขัดสนในสิ่งใด และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำทางคุณให้คุณได้ก้าวเข้าไปสู่คานาอัน ถ้าคุณเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเสมอ ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง คุณก็จะค่อยๆได้รับความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งในส่วนของพระพรนานาประการ step ที่ 2 นี้ จะมาจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมจะแยกไปแบ่งปันไว้ในซีรีส์ที่เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ สำหรับซีรีส์ในคลิปนี้ คลิปในซีรีส์นี้ผมจะแบ่งปันการรับพระพร สำหรับคลิปต่างๆในซีรีส์นี้เป็นการแบ่งปันการรับพระพรนานาประการใน step แรกนะครับ ซึ่งเป็นพระพรที่มาทางกางเขน คือได้รับการแลกเปลี่ยนของพระเยซูคริสต์กับคุณที่กางเขนนะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นผมได้แบ่งปันไปแล้วว่าคุณได้รับพระพรอะไรบ้าง นั่นก็คือ ขอทบทวนนิดนึงนะครับ คุณได้รับการยกโทษบาป คุณได้รับการยอมรับ คุณเป็นที่โอเคชอบธรรมแล้วในสายตาของพระเจ้า คุณได้รับความรอดและคุณได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว คุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณมีตัวตนใหม่ที่ไม่มีบาปแล้ว คุณคืนดีกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้แล้ว และคุณก็จะไม่มีวันถูกตัดขาดจากความรักของพระเจ้าได้เลยตลอดชั่วนิรันดร์ ในขณะที่อยู่บนโลกคุณก็สามารถที่จะเข้าถึงบัลลังก์แห่งพระคุณของพระเจ้าได้ ด้วยความมั่นใจเพื่อที่จะรับพระเมตตาและพระคุณที่จะช่วยเหลือคุณทุกครั้งที่คุณต้องการในฐานะบุตรของพระองค์นะครับ นี่เป็นพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการใน step แรกนะครับ ที่คุณได้รับแล้วจากการแลกเปลี่ยนที่กางเขน ตอนนี้คุณก็เริ่มมั่งคั่งในจิตวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มที่จะได้เข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ขอแนะนำให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปต่างๆก่อนหน้าใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันต่อว่ามีพระพรฝ่ายวิญญาณอะไรอีก จากการแลกเปลี่ยนที่กางเขนนะครับ พี่น้องที่รักครับ มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ทนทุกข์ทรมาน เจ็บปวดแสนสาหัส จนหลั่งโลหิตที่บริสุทธิ์ ทั้งก่อนถูก ตรึงกางเขนและ ขณะถูกตรึงกางเขนนะครับ คุณรู้ไหมทุกครั้งที่มีการหลั่งโลหิตของพระเยซู ก็จะมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ระหว่างโลหิตที่บริสุทธิ์ของพระเจ้ากับมนุษย์ที่เป็นคนบาป พี่น้องครับพระเยซูได้หลั่งโลหิตหลายครั้งเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อนถูกจับไปตรึงและขณะที่ถูกตรึงบนกางเขน แต่ละครั้งก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนในมิติฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นนะครับ การหลั่งโลหิตครั้งแรกก็คือ โลหิตที่ไหลออกมาพร้อมกับเสโท นั่นก็คือเหงื่อของพระองค์นะครับ ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ 22 ข้อ 36 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระองค์จะต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันอย่างหนัก ในการที่ตัดสินใจว่าจะยอมถูกจับไปตรึงกางเขนนะครับ มันเป็น แรงกดดันที่พระองค์ถึงกับจะต้องอธิษฐานทูลขอให้ ถ้วยเลื่อนนะครับ เป็นการอธิษฐานถ้วยเลื่อนยังจำได้ไหมครับ มันเป็นแรงกดดันอย่างหนักเลยนะครับ และแรงกดดันนี้มันก็เป็นการแลกเปลี่ยน ที่ เกิดขึ้นกับเรานะครับ แรงกดดันนี้ถึงกับทำให้ โลหิตของพระองค์หลั่งไหลออกมาพร้อมกับเหงื่อเลยนะครับ ซึ่ง เป็นการที่ แรงกดดัน ทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับ ถูกย้ายไปตกที่พระองค์ และ สันติสุข ของพระเจ้าก็ถูกย้ายมาตกที่เราแทนนะครับ นี่คือการแลกเปลี่ยนจากการหลั่งโลหิตครั้งแรกที่ออกมาพร้อมกับเหงื่อของพระเยซูนะครับ ถึงตรงนี้ผมอยากจะให้คุณหยุดฟังชั่วคราวแล้วก็ พูดตอกย้ำความเชื่อนี้ดังๆในหูของคุณให้ได้ยินตามนี้นะครับ พระเยซูหลั่งโลหิตพร้อมเหงื่อ เพื่อแลกเปลี่ยนรับเอาแรงกดดันทุกอย่าง ในชีวิตของฉันไปตกที่พระองค์แล้ว และ ขณะนี้ ฉันได้รับสันติสุขจากพระเจ้า เข้ามาตกอยู่ในชีวิตของฉันแทนแล้ว ขอบคุณพระเยซู พี่น้องครับ ให้คุณจดถ้อยคำประโยคเหล่านี้ไว้ในสมุดและอ่านทุกวันตอนตื่นนอน และก่อนนอนนะครับ หรือไม่ก็บันทึกเสียงลงในโทรศัพท์มือถือแล้วก็เปิดฟังก็ได้ เพราะว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยินไงล่ะครับ เมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆทุกๆวัน ความเชื่อของคุณก็จะหยั่งรากฝังลึกซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึก และชีวิตของคุณก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่คุณเชื่อนะครับ ถ้าวันใดคุณเผชิญหน้ากับความเคร่งเครียดวิตกกังวล มีภาระปัญหาที่กดดันคุณอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากปัญหาทางการเงิน แรงกดดันจาก ความเครียดในการทำงาน หรือแรงกดดันจากความสัมพันธ์ที่ปวดร้าว ก็ให้คุณอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่ในระหว่างที่อธิษฐานก็ให้มีภาพในใจขึ้นมานะครับ เห็นภาพพระเยซูในใจที่พระองค์ได้ รับแรงกดดันทุกอย่างแทนคุณ จากการหลั่งโลหิตพร้อมกับเหงื่อของพระองค์นะครับ ให้คุณอธิษฐานด้วยความเชื่อที่ลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึก ควบคู่กับภาพที่เห็นในใจ ขณะที่พระเยซูเหงื่อไหลออกมาพร้อมเลือดนะครับ คุณก็จะได้รับการปลดปล่อยจากฤทธิ์อำนาจของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับ ทีนี้มาดูการหลั่งโลหิตครั้งที่สองของพระเยซูนะครับ ก่อนถูกจับไปตรึงกางเขน ก็ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 27 ข้อ 29 ถึง 30 นะครับ นั่นก็คือ พระองค์ถูกสวมด้วยมงกุฎหนาม และหนามแหลมนั้นก็ทิ่มแทงเข้าไปในศีรษะและหน้าผากของพระองค์ จนทำให้เลือดไหลไม่หยุดนะครับ ตรงนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นการรับเอาคำแช่งสาปของการทำงานที่ทุกข์ยากลำบากของคุณ ไปไว้ที่พระองค์ พี่น้องที่รักคุณยังจำได้ไหมในปฐมกาลบทที่ 3 ข้อ 17 กล่าวว่า พระองค์จึงตรัสแก่อาดัม แปลว่ามนุษย์ว่า เพราะเหตุที่เจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลไม้ที่เราห้าม แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ยากลำบากจนตลอดชีวิต แผ่นดินจะให้ต้นไม้และพืชที่มีหนามแก่เจ้า และเจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า พี่น้องครับ หนาม ในที่นี้ก็คืออุปสรรคขวากหนามที่จะทำให้คนต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้านั่นเองล่ะครับ อันเกิดจากการกบฏเกิดจากความบาปของอาดัม มันได้ถูกย้ายไปตกที่พระเยซูแทนนะครับ เพราะว่าพระองค์ได้หลั่งโลหิต ด้วยหนามอันนี้ เป็นการรับคำแช่งสาปของหนาม แทนคุณนะครับ ดังนั้นอุปสรรคขวากหนามในการทำงานของคุณ ก็จะถูกย้ายไปตกที่พระเยซูฤทธิ์อำนาจของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ก็ได้ปลดปล่อยคุณจากการที่ต้อง ทำมาหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า ตอนนี้คุณสามารถทำงานอย่างสุขสบาย เหมือนอาดัมเอวาที่อยู่อย่างสุขสบายในสวนเอเดน ก่อนที่จะล้มลงในบาป คุณรู้ไหมครับอาดัมเอวาทำอะไรก่อนที่พวกเขาจะล้มลงในบาป พระเจ้ามอบหมายหน้าที่ให้เขาทำก็คือ ให้เขา ตั้งชื่อให้กับสัตว์ต่างๆนะครับ มันก็เป็นงานที่สุขสบายมากเลยใช่ไหมครับ และตอนนี้เมื่อ คำแช่งสาปของหนามถูกย้ายไปตกที่พระเยซู คุณก็ทำงานอย่างสุขสบายเหมือนกับอาดัมเอวาก่อนที่จะล้มในบาปเช่นกันนะครับ คุณต้องให้ความเชื่อนี้อย่างลากลึกซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะครับ มันถึงจะเกิดผลนะครับ พี่น้องครับถึงตรงนี้ผมอยากจะให้คุณหยุดฟังชั่วคราวแล้วก็กล่าวถ้อยคำ เหล่านี้ดังๆในหูให้หูของคุณได้ยินตามนี้นะครับ พระเยซูได้หลั่งโลหิตเพราะหนามทิ่มแทงศีรษะ ทำให้คำแช่งสาปของอุปสรรคขวากหนามทุกอย่างในชีวิตฉัน ถูกย้ายไปตกที่พระเยซูแล้ว และตอนนี้พระพรของการมีชีวิตที่ราบรื่น ปราศจากอุปสรรคขวากหนามถูก ย้ายมาตกที่ฉันแทนแล้ว ขอบคุณพระเยซู พี่น้องครับให้คุณกล่าวถ้อยคำนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ จนมันซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วชีวิตของคุณก็จะราบรื่นไร้อุปสรรคขวากหนามนะครับ ถ้าวันใดคุณเผชิญหน้ากับอุปสรรคขวากหนามในชีวิต ก็ให้คุณทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าพร้อมทั้งนึกภาพในใจนะครับ ให้เห็นภาพหนามแหลมที่ทิ่มแทงศีรษะของพระเยซูจนโลหิตไหลออกมามากมาย และเชื่ออย่างสุดใจว่ามีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น ด้วยฤทธิ์อำนาจพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับ พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของคุณไม่ใช่เพราะความดีของคุณ แต่เป็นเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์ที่คุณเชื่อ ในฐานะตัวตนใหม่ที่คุณอยู่ในพระคริสต์นะครับ แต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าคุณจะต้องสารภาพบาป ขอโทษอะไรบางอย่างที่คุณได้ทำผิดต่อพระบิดาก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และ คุณจึงจะสามารถอ้างถึงพระโลหิตของพระเยซูที่ได้หลั่งออกมาเพื่อคุณ นะครับ พี่น้องที่รักยังมีพระโลหิตที่หลั่งออกมาก่อนที่พระเยซูจะถูกจับไปตรึงกางเขนอีก2ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยน สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณให้ไปตกที่พระองค์ และก็ แลกเปลี่ยนรับเอาสิ่งดีๆจากพระองค์มาตกที่คุณแทน ผมจะแบ่งปันต่อในคลิปถัดๆไปนะครับ ให้คุณกดกระดิ่งกดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อคุณจะได้ไม่พลาด อ้อ แล้วก็ยังมีพระโลหิตที่หลั่งออกมาขณะที่พระเยซูถูกตรึงอยู่บนกางเขนด้วยนะครับ ผมจะทยอยมาแบ่งปันพระพรนานาประการเหล่านี้ให้คุณได้รับจนครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์นะครับ ที่พระองค์ได้กล่าวไว้ว่าเรามาเพื่อให้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พี่น้องที่รักครับ ความเชื่อเก่าที่ฝังรากลึกตั้งแต่เด็กจนโตของคุณ มันเป็นความเชื่อแบบชาวพุทธ หรือไม่ก็เป็นความเชื่อแบบชาวยิวในพันธสัญญาเดิม นั่นก็คือคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างที่จะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎศาสนาเสียก่อนแล้วคุณจึงจะได้รับการยอมรับและได้รับพระพรจากพระเจ้า มันก็เลยทำให้คุณต้องตกเป็นทาสของกฎศาสนา ทาสของบทบัญญัติทั้งหลายนั่นเองแหละครับ แต่ว่าความเชื่อใหม่ที่เชื่อในการแลกเปลี่ยนที่กางเขนของพระเยซูคริสต์นี้ จะปลดปล่อยคุณจากการเป็นทาสของธรรมบัญญัติและก็เป็นอิสระ เมื่อคุณเชื่อในการที่พระเยซูคริสต์ยอมทนทุกข์ทรมานที่กางเขนเพื่อคุณ คุณก็จะได้รับพระพรนานาประการทันทีนะครับ คุณจะได้รับการยอมรับจากพระเจ้า ไม่ใช่เพราะความพยายามทำตัวเป็นคนดีของคุณตามกฎบัญญัติของศาสนา แต่คุณได้รับพระพรนานาประการ เพราะการเสียสละของพระเยซูคริสต์ที่กางเขน เพื่อคุณตามที่คุณเชื่อนั่นแหละครับ ความเชื่อใหม่นี้ถ้าฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึกแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสร้างตัวตนใหม่ของคุณที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพรนานาประการขึ้นมา ส่วนความเชื่อเก่าที่เคยสร้างตัวตนเก่าของคุณก็จะตายไป หรือถูกลบออกไปจากจิตใต้สำนึก มันคือการลบบาปและคำแช่งสาปทุกชนิดนั่นเองล่ะครับ นี่คือก้าวแรกของการเป็นคริสเตียนนะครับ นั่นก็คือผลร้ายจากความบาปทุกอย่างของคุณถูกย้ายไปตกที่พระเยซู และพระพรนานาประการของพระเจ้าก็ย้ายมาตกที่คุณแทน ถ้าคุณเชื่อในความจริงจากข่าวประเสริฐที่กางเขนนี้ โดยไม่เชื่อแค่ผิวเผินเป็นความรู้แค่ในสมอง แต่ว่าเชื่ออย่างฝังรากลึกลงไปถึงจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ คุณก็จะได้รับพระพรนานาประการอย่างครบบริบูรณ์ จนทำให้จิตวิญญาณของคุณที่เคยยากจน ก็ได้รับการเติมเต็มจนมั่งคั่ง ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้ความเชื่ออย่างรากลึกถึงจิตใต้สำนึก ก็ให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าโดยค้นใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักทุกอย่างที่เป็นพระพรนานาประการในซีรีส์คลิปนี้ เป็นพระพร step แรกนะครับ จากการแลกเปลี่ยนที่ได้รับที่กางเขน แต่ก็ยังมีพระพรนานาประการใน step ที่ 2 อีกนะครับ ก็คือการเชื่อฟังดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งมันเป็น step ที่จะพาคุณไปถึงแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งล้นเหลือ ผมจะยกไปแบ่งปันในซีรีส์ที่เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเห็นว่าคุณได้รับประโยชน์ จากการฟังคลิปนี้หรือได้รับพระพร ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณได้รับฟังด้วยนะครับ เพื่อว่าการเสียสละทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสของพระเยซูก็จะได้ไม่สูญเปล่า แต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องชาวไทยเราทั่วหน้าทั่วประเทศนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ